ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม SKYMOSz Gamer นะครับ วันนี้จะมารีวิว class ใหม่ของ Dragon NestTH นะครับผมซึ่งเป็นอ่า class ใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ หก เดือนที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็มี สอง แบบนะครับ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับผม ก็มาใน shop นะครับผมก็มี สอง แบบนะครับก็อ่า Blessed Knight Package กับ Noble Knight Package นะครับผม ซึ่ง สอง อย่างนี้ราคาเท่ากันนะครับ สีต่างกันนิดหน่อยครับผม อ่า แตกต่างกันที่สีชุดกับทรงผมนะครับ ก็มาที่กล่องแรกครับ Blessed Knight ครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่สับสนกับ ed นะครับ ที่เติม ed ไม่รู้ว่าควรอ่านหรือไม่ควรอ่านดีครับ ก็มาที่กล่องแรกครับผม Blessed Knight Helmet นะครับผม เป็นทรงผมนะครับ ชิ้นที่สองครับ Blessed Knight Shirt นะครับ เป็นเสื้อสีขาวครับผม ชิ้นที่สามครับ Blessed Knight Pants นะครับ กางเกงสีขาวครับผม ชิ้นที่สี่ครับ Blessed Knight Glove นะครับ ซึ่งเป็นถุงมือนะครับ อันนี้ไม่ใช่อาวุธรองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอาวุธรองหรือเปล่านะครับ ก็ชิ้นที่ห้าครับ Blessed Knight Boot นะครับ เป็นรองเท้านะครับผม สีดำขาวนะครับ ก็มาต่อกันที่กล่องที่สองนะครับ Noble Red Knight Helmet นะครับ เป็นทรงผมยาวๆหน่อยครับ ชิ้นที่สองครับ Noble Red Knight Shirt นะครับ สีดำ ดำนะ ดำเทาๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะครับ แต่มันเขียนว่า red ผมก็ไม่รู้ว่ามัน red ยังไงนะฮะ ชิ้นที่สามครับ Noble Red Knight Pants นะครับ เป็นกางเกงสีออก สีเลือดหมูนะครับ ชิ้นที่สี่ครับ Noble Red Knight Glove นะครับ เป็นถุงมือสีดำ น่าจะสีดำนะครับ ชิ้นที่ห้าครับ Noble Red Knight Boot นะครับ เป็นรองเท้าสีดำ ดำปนทองหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวซื้อไปเทสกันเลยดีกว่าครับ โอเค ผมชอบสีนี้นะฮะ อ่า เอาเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ลืมบอก status ไปนะครับ ก็มีดังนี้ครับ ผมบวก อันนี้ผมเลือกสีขาวมานะ ผมมัน มันน่าจะเท่ากันนะครับ ไม่แน่ใจนะ ผมบวก P Attack ห้าร้อย M Attack ห้าร้อย Strength ยี่สิบ เอ จี ยี่สิบ Int ยี่สิบ Vit ยี่สิบ Final Damage สี่สิบ P Attack สามเปอร์เซ็นต์ M Attack สามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ status เยอะมาก <laughs> อ่า ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อนะครับ Strength ยี่สิบ เอ จี ยี่สิบ Int ยี่สิบ Vit ยี่สิบ Final Damage สี่สิบ Strength สามเปอร์เซ็นต์ เอ จี สามเปอร์เซ็นต์ Int สาม สามเปอร์เซ็นต์ Vit สามเปอร์เซ็นต์ Critical Damage เอ้ย Critical เฉยๆนะครับ ขออภัยครับ สองเปอร์เซ็นต์ ครับผม มาที่กางเกงครับ Strength ยี่สิบ AGI ยี่สิบ Int ยี่สิบ Vit ยี่สิบ อ่า แล้วก็บวกธาตุด้วยนะครับ ก็ธาตุแสง Light Attack สี่เปอร์เซ็นต์ Dark Attack สี่เปอร์เซ็นต์ Fire Attack สี่เปอร์เซ็นต์ Ice Attack สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถุงมือครับ อ่า Strength ยี่สิบ AGI ยี่สิบ Int ยี่สิบ Vit ยี่สิบ Final Damage สามสิบ Critical สองเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม มาต่อที่รองเท้าครับผม Strength ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ AGI ยี่สิบ เอ้ย ขออภัยครับ Strength ยี่สิบ AGI ยี่สิบ Int ยี่สิบ Vit ยี่สิบ Final Damage สามสิบ P Attack สองเปอร์เซ็นต์ M Attack สองเปอร์เซ็นต์ Movement Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาใส่กันเลยว่ามันจะเป็นไงนะครับ อุ้ย สักครู่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับผม ขอใส่ผมด้วยครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงขาดตกบกพร่องอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ